สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กรมอุตุ แจงแล้ว กรมอุตุ แจงแล้ว หลังมีข่าว พายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่ม กรณีข่าวแชร์ว่อนคลื่นความหนาวปกคลุมประเทศไทยทุกภาค และมีพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่มกรุงเทพและปริมณฑล ล่าสุดกรมอุตุชี้แจงแล้ว โดยตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อโซเชียลต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องคลื่นความหนาวปกคลุมประเทศไทยทุกภาค และมีพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่มกรุงเทพและปริมณฑล ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าข่าวด่วนจากกรมอุตุไม่เคยมีพยากรณ์แบบนี้มาก่อนในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา คลื่นความหนาวจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทุกภาค ตั้งแต่ ยี่สิบสี่นาฬิกาคืนนี้เป็นต้นไป ทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบข้อมูลนี้และชี้แจงว่า เป็นข่าวลือที่วนซ้ำในสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า และยังไม่มีการประกาศเตือนสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ประการใด รับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านั้น หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณ หัวเกาะสุมาตรา ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากประเทศจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วย ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก กรมอุตุนิยมวิทยา แอปพลิเคชัน ไทย แวเตอร์ สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บทสรุปของเรื่องนี้คือ เป็นข่าวลือที่วนซ้ำในสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า และยังไม่มีการประกาศเตือนสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ประการใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ